ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญหน้าเสือรุ่นใหญ่ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ จังหวัดนครปฐมครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2535 ครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญ หน้าเสือรุ่นใหญ่ของปลอมครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินครับของปลอมเลียนแบบมาจากสนามพระครับ ผมไปเช่ามาจากสนามพระด้วยราคา150 บาทครับ พร้อมกรอบทองไมคอนครับ เป็นเหรียญหน้าเสือเนื้อเงินครับพร้อมกรอบทองไมคอนครับ ครับ ของปลอมเลียนแบบมาจากสนามพระครับ เหรียญหน้าเสือรุ่นนี้ ที่ผมนำมาให้เพื่อนเนี่ยได้ศึกษากันเนี่ย คือตัวบล็อกปลอมที่นิยม อันดับหนึ่งที่ปลอมอยู่ตามสนามพระต่างๆครับ ครับ ถ้าเป็นหน้าเสือของปลอมทำแบบธรรมดาไม่มีกรอบทองไมคอนเนี่ย ราคาก็จะถูกลงมา อยู่ที่ราคา20 บาทครับ เซียนพระเนี่ยเขาก็เอาของปลอม ราคา20 บาทเนี่ยเอาไปปล่อยเซียนพระ ตามซอยตามหมู่บ้าน ตามรอบตลาดต่างๆเนี่ยหรือตามตลาดนัดเนี่ย จากราคา20 บาทเนี่ยเขาก็สามารถปล่อยได้100 บาท200 บาท300 บาทครับ เอาไว้หลอก เซียนพระต่างๆได้ครับ ที่ชอบแบบเครื่องรางของขลังของวัดบางพระครับ ครับของปลอมเลียนแบบครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญ หน้าเสือรุ่นใหญ่เนื้อเงินครับ ครับเดี๋ยวมาฟังประวัติกันคร่าวๆก่อนนะครับ เหรียญหน้าเสือรุ่นใหญ่รุ่นนี้เขาก็มีการสร้างด้วยกันหลายเนื้อครับ ยก อันที่หนึ่งนะครับ เหรียญหน้าเสือรุ่นใหญ่เนื้อทองคำครับแล้วก็ เหรียญหน้าเสือรุ่นใหญ่เนื้อเงินครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ เหรียญหน้าเสือรุ่นใหญ่ แบบเป็นช่อเนื้อนวะครับ แล้วก็ที่สี่นะครับ เหรียญเนื้อนวะ หน้าเสือครับ ครับอันนี้ ที่ได้ชมนี้เป็นของปลอมเลียนแบบมาครับเนื้อเงินครับ ภาพขยายครับ ของปลอมก็ทำได้สวยครับ สามารถ นำไปหลอกขายลูกศิษย์ ของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระได้ครับ เดี๋ยวมาดูจุดตำหนิด้านหลังกันนะครับว่าเขาชี้ขาดกันยังไง ระหว่างของแท้กับของปลอมครับ ครับรอครู่ครับ ครับ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ของปลอมครับสังเกตมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่ผ้าสังกะสีครับ ของปลอมเนี่ย ก็จะเป็นรอยปั๊มลงไปครับ แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยโค้ดเนี่ย ก็จะเป็นแบบตอกลงไปครับสังเกตง่ายครับของปลอมครับ ของแท้จะต้องเป็นโค้ดตอกครับ สังเกตนะครับ ของปลอมเนี่ยจะเป็นโค้ดปั๊มครับ แล้วก็ให้มาสังเกตตรงนี้อีกจุดครับของปลอมครับ ของปลอมเนี่ยก็จะมีร่องหลุมตรง บริเวณข้างๆหูครับ ของแท้จะไม่มีครับ ตรงข้างนี้จะเรียบมาเลยครับ อีกทีนะครับ ของปลอมเนี่ยจะมีร่องหลุมตรงนี้ครับ แล้วก็ให้มาสังเกตตรงนี้ครับ ของตัวบล็อกปลอมครับก็จะมี เนื้อเกินมาตรงนี้ครับตัวบล็อกปลอมครับ ของแท้จะไม่มีเลยครับ ของแท้ๆเนี่ยจะมีร่องหลุมเนื้อเกินร่องหลุมเนื้อไปตรงนี้จุดเดียวครับ ด้านนี้ซอกหูเนี่ยก็จะเรียบมาเลยครับ แล้วก็จะมีร่องหลุมมาตรงนี้หน่อยครับของแท้ครับ แยกกันนะครับ ของปลอมมีร่องหลุมตรงนี้ มีเนื้อเกินตรงนี้ครับ โค้ดตัวนี้ ของปลอมเนี่ยก็จะเป็นปั๊มไปครับ ครับ ของแท้ มีร่องหลุมตรงนี้ที่เดียวครับ ตรงนี้จะเรียบมาเลยครับของแท้ครับ เรียบมาเลย แล้วก็จะไม่มีจุดตำหนิตรงนี้ครับ จะไม่มีเนื้อเกินครับ ครับ ก็นำความรู้มาแบ่งปัน เพื่อนๆชาวพี่น้องวัดบางพระครับสำหรับเซียนพระรุ่นใหม่นะครับการเล่นหาเนี่ยจะต้องระมัดระวังครับ ตัวบล็อกนิยมปลอมอันดับหนึ่งที่อยู่ในสนามพระนะครับสำหรับตัวบล็อกนี้ครับ สังเกตง่ายครับ ความคมความชัดของแม่พิมพ์เนี่ยจะไม่ค่อยสูงครับสำหรับตัวบล็อกปลอมครับ อย่าลืมนะครับ ของปลอม ให้มาดูจุดนี้ก่อนครับจะมีร่องหลุมลึกลงไป มีเนื้อเกินขึ้นมาตรงนี้ โค้ดที่ตอกเนี่ย เป็นปั๊มไปครับ สังเกตง่ายนะครับจำไว้ตรงนี้ครับ ตัวบล็อกปลอมครับ ของแท้จะต้องเป็นตัวตอกโค้ดเท่านั้นนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ได้นำความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยเอามาแบ่งปัน เซียนพระรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่จะเข้ามาเล่น เครื่องรางของวัดบางพระนะครับ ครับ ส่วนผมก็ มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ